สวัสดีครับ ธาตุก็มีอยู่หลายชนิดนะครับ บางชนิดเนี่ยพบได้ทั่วไป บางชนิดหายาก หลายชนิดนำไปผลิตเป็นอุปกรณ์สื่อสาร เครื่องมือทางการแพทย์ หรือแม้แต่ส่วนประกอบของยานอวกาศ โดยธาตุที่เราคุ้นชื่อกันก็อย่างเช่นไฮโดรเจน ออกซิเจน ฟอสฟอรัส แมกนีเซียม รวมไปถึงทองแดง ทองคำ เงิน ตะกั่ว ปรอท นิกเกิล โครเมียม เป็นต้นนะครับ ถึงผมจะไม่ได้ร่ำเรียนมาทางสายวิทย์นะครับคุณผู้ฟังครับ แต่ก็ยังมีความสนใจเรื่องชื่อธาตุต่างๆอยู่เหมือนกัน เริ่มต้นจากชื่อธาตุแปลกๆ ที่พอได้ยินก็เดาได้นะครับว่าน่าจะเป็นการตั้งชื่อเพื่อเป็นเกียรติครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อประเทศหรือสถานที่อย่างเช่นเจอร์มาเนียม อเมริเซียม ยูโรเปียม แคลิฟอร์เนียม มอสโกเวียม เทเนเซียม เป็นต้นนะครับ และนอกจากนี้ก็ยังมียูเรเนียมที่ตั้งชื่อให้สอดคล้องกับดาวยูเรนัส แล้วก็ทำให้ธาตุที่ค้นพบต่อมาเนี่ยมีชื่อเข้าชุดกันก็คือเนปจูเนียมกับพลูโตเนียม เพื่อสื่อถึงดาวเนปจูนและดาวพลูโตตามลำดับนั่นเอง รวมไปถึงธาตุที่ตั้งชื่อตามบุคคลอย่างเช่นไอน์สไตเนียม ซึ่งก็คืออัลเบิร์ตไอน์สไตน์ใช่ไหมครับ คูเรียมที่ตั้งเป็นเกียรติให้แก่ปีแยร์และมารีคูรีสามีภรรยานักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลนั่นเอง หรือแม้แต่ดิมิทรี อิวานโนวิก เมนเดเลเยฟ นักวิทยาศาสตร์รัสเซียผู้ประดิษฐ์ตารางธาตุก็ได้รับเกียรตินำชื่อไปตั้งเป็นชื่อธาตุด้วยนั่นก็คือเมนเดลิเวียมที่สังเคราะห์ขึ้นครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ด้วยการยิงธาตุไอน์สไตเนียมด้วยอนุภาคแอลฟา นอกจากนี้ครับคุณผู้ฟังยังมีธาตุอีกกลุ่มหนึ่งที่มีชื่อมาจากรากศัพท์ภาษากรีกและภาษาละติน เอาตัวอย่างมาฝากนิดหน่อยนะครับ เริ่มต้นกันที่คาร์บอนซึ่งมาจากภาษาละตินว่าคาร์โบที่หมายถึงถ่านหรือถ่านหิน ตามมาด้วยลิเธียมที่มาจากภาษากรีกว่าลิทอสที่หมายถึงหิน เพราะว่าพบธาตุนี้ครั้งแรกในหินนั่นเองครับ ขณะที่ฟอสฟอรัสนั้นมีความหมายตามตัวอักษรว่าผู้ทำให้เกิดแสงสว่างหรือผู้ถือคบเพลิง ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่ามันเรืองแสงได้ในความมืดนั่นเองครับ แล้วก็มีอีกธาตุหนึ่งที่อยากจะชวนคุณผู้ฟังไปรู้จักนั่นก็คือคริปทอนหรือคริปตอนนะครับ ธาตุนี้นะครับด้วยความที่มันไม่มีสีไม่มีกลิ่นแล้วก็หายากเนี่ยทำให้นักวิทยาศาสตร์นำคำว่าคริปตอสในภาษากรีกที่แปลว่าซ่อนเร้นปิดบัง ความลับปริศนามาตั้งเป็นชื่อธาตุก็เลยได้เป็นคริปทอนขึ้นมา ซึ่งตรงนี้ก็มีคำหนึ่งเทียบให้เห็นนั่นก็คือคริปโตเคอเรนซีที่ได้ยินอยู่ในปัจจุบันบ่อยๆใช่ไหมครับคำว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยก็คือเงินที่ซ่อนเอาไว้ให้ต้องขุดหากันนั่นเองครับ เอาละครับทีนี้ก็มาถึงหัวใจของตอนนี้สักทีนะครับเราจะไปทำความรู้จักชื่อธาตุที่มีที่มาจากตำนานเทพและตำนานพื้นเมืองกันครับ เริ่มกันที่โพรมีเทียมซึ่งเป็นธาตุที่มีเลขอะตอมหกสิบเอ็ดและก็สัญลักษณ์คือ พี เอ็ม นะครับธาตุนี้เนี่ยถูกพบเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ในโครงการแมนฮัตตันซึ่งเป็นการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองโดยนักเคมีอเมริกันชื่อว่าชาลดูบัวคอเยลกับผู้ช่วยของเขาสองคนก็คือลารีเกลนเดนินและจาคอบมารินสกี้ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยกำลังช่วยกันจำแนกธาตุที่เกิดขึ้นระหว่างการทำปฏิกิริยาของยูเรเนียม ส่วนชื่อของธาตุโพรมีเทียมเนี่ยนะครับคนที่คิดก็ไม่ใช่ใครครับคือเกรซแมรี่ภรรยาของคอเยลนั่นเองเธอตั้งชื่อธาตุกัมมันตรังสีนี้ตามชื่อของโพรเมเทอุสจำได้ใช่ไหมครับโพรเมเทอุสก็คือไททันที่ขโมยไฟจากเทพเจ้าบนภูเขาโอลิมปัสมาให้กับมนุษย์หลังจากนั้นเขาก็ถูกมหาเทพซุสลงโทษตรึงไว้กับภูเขาแต่ละวันเนี่ยจะมีนกอินทรีบินมาจิกกินตับทุกวันทุกวันทุกวันโพรเมเทอุสเป็นอมตะจึงไม่ตายครับแถมตับที่ถูกกินเนี่ยก็จะงอกขึ้นมาใหม่ทุกวันเพื่อรอนกอินทรีมาจิกกินวนไปอยู่เช่นนี้ไม่มีวันสิ้นสุด มาถึงธาตุตัวที่สองไทเทเนียมไทเทเนียมเนี่ยเป็นธาตุเคมีที่มีเลขอะตอมยี่สิบสองและสัญลักษณ์ ที ไอ โดยคนที่ค้นพบธาตุนี้เนี่ยก็คือนักแร่วิทยาชาวอังกฤษนามว่าวิลเลียมเกรเกอร์ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด แต่ตั้งแต่ค้นพบนะครับก็ยังไม่มีการตั้งชื่อครับจนกระทั่งอีกสี่ปีต่อมาก็คือในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า มาร์ตินเฮนริกกาพรอสนักเคมีชาวเยอรมันจำแนกโลหะชนิดเดียวกันขึ้นมาได้แล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะมันจะเป็นโลหะเดียวกับที่วิลเลียมเกรเกอร์ของอังกฤษค้นพบหรือเปล่าแต่ในเมื่อมันยังไม่มีการตั้งชื่อนะครับกราพอสเขาก็เลยถือโอกาสตั้งชื่อมันซะเลยโดยเรียกมันว่าไทเทเนียมนะฮะซึ่งคำว่าไทเทเนียมเนี่ยก็มาจากคำว่าไททันที่เป็นสิ่งมีชีวิตยุคโบราณซึ่งซึ่งครองโลกอยู่ก่อนที่ทวยเทพจะก้าวขึ้นมามีอำนาจไททันเนี่ยก็คือลูกของยูเรนัสซึ่งหมายถึงท้องฟ้ากับแม่พระธรณีไกอาและจะว่าไปนะครับคุณผู้ฟังครับไทเทเนียมเองก็มีคุณสมบัติที่เหมาะสมกับชื่อนี้อย่างมากครับเพราะตำนานว่าไททันเนี่ยนะครับแข็งแกร่งและทรงพลังอย่างยิ่งซึ่งไทเทเนียมเองก็มีความแข็งทนต่อการกัดกร่อนของน้ำทะเลน้ำประสานทองรวมถึงคลอรีนอย่างดีมากนะครับดังนั้นจึงนิยมนำไทเทเนียมเนี่ยไปผสมกับเหล็กอลูมิเนียมและก็ธาตุอื่นๆเพื่อให้เป็นโลหะที่แข็งแกร่งแต่มีน้ำหนักเบาทนความร้อนสำหรับทำยานอวกาศเครื่องบินทำชิ้นส่วนรถยนต์จักรยานเสือหมอบทำกระดูกเทียมฟันเทียมรากฟันรวมถึงนำไปสังเคราะห์เป็นอัญมณีอย่างบลูแซฟไฟร์และก็อื่นๆอีกมากมายด้วยครับ มาถึงธาตุตัวที่สามในวันนี้ครับ แทนทาลัม แทนทาลัมเนี่ยเป็นธาตุที่มีอะตอม เจ็ดสิบสาม และก็สัญลักษณ์ ที เอ นะครับ เป็นโลหะสีฟ้าเทา แข็ง ทนต่อการกัดกร่อนได้ดีครับ แทนทาลัมเนี่ยนะครับ ค้นพบโดยแอนเดอร์ กุสตาฟ เอ็กเบิร์ก นักเคมีชาวสวีเดนเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยสอง ซึ่งจากคุณสมบัติสำคัญของมันก็คือแทบจะไม่ละลายในกรดเนี่ยทำให้เอ็กเบิร์กตั้งชื่อมันว่าแทนทาลัม โดยอ้างอิงจากเทพตำนานกรีกที่กล่าวถึงกษัตริย์แทนทาลุสแห่งเอเชียไมเนอร์ แทนทาลุสเนี่ยเขาเป็นโอรสของซุสครับ แต่ถูกเทพลงโทษให้ยืนอยู่ในน้ำไปชั่วนิรันดร์ แต่แม้จะกระหายแค่ไหนก็ตาม เมื่อก้มลงจะกินน้ำ น้ำก็จะลดระดับลงไปให้ต่ำกว่าที่เขาจะดื่มได้ หรือถ้าหิวและเงยหน้าขึ้นไปเห็นผลไม้อยู่เหนือหัวก็ไม่สามารถกินได้ครับ เพราะเมื่อยื่นมือขึ้นไปหรือเขย่งเท้าเพื่อที่จะให้มือเอื้อมไปถึงผลไม้เนี่ยนะครับ จะได้คว้าผลไม้มากินเนี่ย ก็ปรากฏว่าผลไม้นั้นน่ะก็จะหดหนีให้พ้นมือของเขาขึ้นไปในทุกครั้งเช่นกัน มาถึงธาตุไนโอเบียมหรือนีโอเบียมนะครับ ธาตุนี้มีเลขอะตอม สี่สิบเอ็ด สัญลักษณ์ เอ็น บี มีสีเทาหายาก อ่อนนุ่ม ตีแผ่เป็นแผ่นได้ ใช้ทำโลหะผสม โดยเฉพาะการเชื่อมข้อต่อ ธาตุนี้น่าสนใจมากๆนะครับคุณผู้ฟังครับ เพราะก่อนที่มันจะมีชื่อว่าไนโอเบียมเนี่ย มันเคยมีชื่อว่าโคลัมเบียม เพื่อสื่อถึงคริสโตเฟอร์โคลัมบัส ผู้ค้นพบโลกใหม่หรือทวีปอเมริกา โดยผู้ที่ตั้งชื่อมันว่าโคลัมเบียมเนี่ยก็คือชาลแฮตเชต นักเคมีและนักแร่วิทยาชาวอังกฤษ ซึ่งค้นพบธาตุนี้ในแร่ที่เก็บได้จากเขตนิวอิงแลนด์ทางตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐ แต่เดิมเนี่ยนะครับเชื่อกันว่าโลหะที่แฮตเชตผสมเนี่ยก็คือสิ่งเดียวกับที่เอ็กเบิร์กค้นพบนั่นก็คือแทนทาลัมที่เราพูดถึงไปเมื่อสักครู่นะครับ จนกระทั่งทศวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เนี่ยเฮนริชโรส นักเคมีชาวเยอรมันก็บอกว่าไม่ มันไม่ใช่แทนทาลัม มันเป็นธาตุใหม่ แล้วก็ตั้งชื่อให้มันสมัยเลยว่าไนโอเบียม ตามชื่อของไนโอบีหรือนีโอเบ ซึ่งเป็นธิดาของกษัตริย์แทนทาลุส เห็นไหมฮะ ตำนานเนี่ยสอดคล้องกันเลยนะฮะ แล้วก็ธาตุสองธาตุเนี่ยก็มีความเกี่ยวข้องกันด้วยนะ อันหนึ่งเป็นตัวแทนของกษัตริย์แทนทาลุส ก็คือแทนทาลัม อีกอันหนึ่งก็เลยตั้งชื่อตามนีโอเบหรือไนโอบี ซึ่งเป็นธิดาของกษัตริย์แทนทาลุสแม้ว่าชื่อโคลัมเบียมเนี่ยนะยังคงใช้อยู่ในสหรัฐต่อมาอีกหลายปีครับ แต่ในที่สุดก็ต้องเปิดทางให้กับไนโอเบียมที่ใช้กันกว้างขวางกว่ามาจนปัจจุบันนี้เองครับ ทีนี้ก็มาถึงทอเรียมครับ ทอเรียมเนี่ยเป็นธาตุที่มีเลขอะตอม เก้าสิบ สัญลักษณ์ ที เอช นะครับ เป็นธาตุโลหะกัมมันตรังสีที่พบในธรรมชาติ ผู้ค้นพบทอเรียมก็คือเยิร์นจาคอบแบซิเลียส นักเคมีชาวสวีเดนในปี หนึ่งพันแป แปดร้อยสิบห้า ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะครับแบซิเลียสเชื่อว่าเขาเนี่ยได้ค้นพบธาตุใหม่ในแร่ที่เก็บตัวอย่างจากแถบประเทศนอร์เวย์และสวีเดน จึงตั้งชื่อว่าทอยอตหรือดินของทอ ตามชื่อทอเทพเจ้าแห่งสายฟ้าของชาวนอร์ส แม้ในเวลาต่อมาจะมีการอธิบายว่าสิ่งที่แบซิเลียสเรียกว่าดินของทอหรือทอยอตเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่ธาตุใหม่ครับ เป็นโลหะผสม แต่กระนั้นก็ไม่ได้ทำให้แบซิเลียสละความพยายาม จนในที่สุดเขาได้ค้นพบธาตุใหม่จริงๆ ในปลายทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ซึ่งแน่นอนครับ เขาก็ยังเหนียวแน่นกับเทพทอในตำนานเทพเจ้านอร์ส จึงตั้งชื่อธาตุที่พบใหม่นี้ว่าทอเรียมนั่นเองครับ ต้องบอกว่าซีเรียมซึ่งเป็นธาตุที่มีเลขอะตอม ห้าสิบแปด และสัญลักษณ์ ซี อี เนี่ยนะครับ เป็นผลงานการตั้งชื่อที่เกี่ยวข้องกับตำนานเทพอีกชิ้นหนึ่งของแบซิเลียส นักเคมีชาวสวีเดนที่เราพูดกันไปเมื่อกี้นี้ครับ โดยเมื่อเขาค้นพบธาตุนี้ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสาม แบซิเลียสกับเพื่อนร่วมงานของเขาอีกคนหนึ่งก็คือวิลเฮมไฮซิงเกอร์ ก็ตั้งชื่อมันว่าซีเรียม ตามชื่อของเซเรส ดาวเคราะห์น้อย หรือที่ปัจจุบันเรียกว่าดาวเคราะห์แคระที่โคจรอยู่ระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัส โดยเซเรสเนี่ยนะครับเป็นชื่อของเทพีแห่งการเกษตรและการเก็บเกี่ยวของชาวโรมัน เทียบได้กับเทพีเดมิเตอร์ของชาวกรีกก็ว่าได้ครับ ทีนี้ก็มาถึงอีกธาตุหนึ่งครับ วานาเดียม วานาเดียมเนี่ยนะครับเป็นธาตุที่มีเลขอะตอม ยี่สิบสาม สัญลักษณ์ตัว V ตัวเดียวนะครับ วานาเดียมเนี่ยเป็นธาตุที่หายากอ่อนนุ่มตีเป็นแผ่นได้ ที่จริงในทางเทคนิคเนี่ยเราจะเรียกนักแร่วิทยาชาวสเปน อย่างอังเดรมานูเอลเดลริโอว่าเป็นผู้ค้นพบวานาเดียมก็ได้ครับ แต่ในปี หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง ที่เขาค้นพบนั้นน่ะเขาเรียกมันว่าเอริโทเนียม แล้วก็สรุปว่ามันเป็นแค่รูปหนึ่งของโครเมียม ไม่ใช่ธาตุใหม่อะไร แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรกับมันอีกนะฮะ จนกระทั่งเหตุการณ์ล่วงเลยมาจนถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยสาม เมื่อนิวกาเบียเฟสตรอมจำแนกมันอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เขาพบว่ามันเป็นธาตุใหม่จริงๆครับ ก็เลยตั้งชื่อมันว่าวานาเดียม เพื่อเป็นเกียรติแก่เทพีวานาดิสผู้เลอโฉมในตำนานเทพของชาวนอร์ส ซึ่งถ้าคุณผู้ฟังไม่คุ้นชื่อกับวานาดิสก็ไม่เป็นไรครับ แต่ขอให้รู้เอาไว้นะครับว่าวานาดิสเป็นชื่อหนึ่ง หรือจะเรียกว่าเป็นฉายาหนึ่งของเทพีเฟรย่า เทพีแห่งความรัก ความงาม ความอุดมสมบูรณ์ ทองคำ ไสยเวท สงคราม และความตายในเทพปกรณัมนอสนั่นเองครับ คุณผู้ฟังทราบไหมครับว่าเครื่องบิน เอส อาร์ เจ็ดสิบเอ็ด Blackbird ซึ่งเป็นเครื่องบินเจ็ตตรวจการทางยุทธศาสตร์ในกองทัพอากาศสหรัฐและองค์การนาซาเนี่ยสร้างจากโลหะผสมวานาเดียมกับไทเทเนียมนะครับ ซึ่งเจ้า เอส อาร์ เจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยเคยทำสถิติเป็นเครื่องบินที่บินเร็วที่สุดในโลก ด้วยอัตราเร็วสูงสุดกว่า สาม มัคหรือ สาม พันสองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยังนำไปใช้ในการทำโครงรถยนต์ฟอร์ดรุ่นโมเดล T รวมทั้งทำสปริง เพลาขับ และก็ยังใช้สังเคราะห์อัญมณีแซฟไฟร์สีม่วงอีกด้วย ทีนี้ก็มาดูธาตุนี้บ้างครับ ความสามารถเปลี่ยนสีได้หลากหลายของอิริเดียม ธาตุที่มีเลขอะตอม เจ็ดสิบเจ็ด สัญลักษณ์ ไอ อาร์ เนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่สมิธสันเทนแนน นักเคมีชาวอังกฤษเอ่ยถึงไว้เมื่อตอนที่เขาค้นพบธาตุนี้ แล้วก็ตั้งชื่อมันว่าอิริเดียมเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยสาม แม้ว่าเราจะไม่มีหลักฐานว่าอะไรที่ทำให้เขาตั้งชื่ออย่างนั้น แต่ก็สันนิษฐานกันนะครับว่าอิริเดียมเนี่ยน่าจะมาจากคำว่า iris หรือ iris ซึ่งนอกจากจะหมายถึงเทพีแห่งสายรุ้งในเทพปกรณัมกรีกแล้ว iris หรือ iris เนี่ยยังหมายถึงสายรุ้งหลากสีที่เราพบได้หลังฝนตกนั่นเอง พูดถึงนิกเกิล คุณผู้ฟังทราบไหมครับว่าครั้งหนึ่งเนี่ยนิกเกิลเคยถูกเรียกว่าทองแดงปีศาจ ทำไมธาตุที่มีเลขอะตอม ยี่สิบแปด สัญลักษณ์ เอ็น ไอ นี่นะถึงถูกเรียกอย่างนั้น เรามีคำตอบครับ ว่ากันว่าในอดีตเนี่ยนะครับ ชาวเหมืองเยอรมันเนี่ยขุดพบแร่สีแดงๆที่ดูเผินๆเหมือนกับทองแดงครับ แต่ยังไงยังไงมันก็ไม่ใช่ทองแดงอย่างที่พวกเขารู้จักนะฮะ จึงเรียกมันเป็นภาษาเยอรมันว่า Kupfernickel ซึ่งคำว่า Kupfer เนี่ยก็คือ copper หรือทองแดงนั่นเองครับ ส่วนนิกเกิลนั้นหมายถึงปีศาจนิสัยเกเรในตำนานพื้นเมืองครับ จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ย เอ็กเซล เฟเดริก ครูนสเตด นักเคมีชาวสวิสออกมายืนยันว่าแท้จริงแล้วเนี่ยทองแดงของปีศาจหรือ Kupfernickel นั้นไม่ใช่ทองแดง แต่มันเป็นธาตุใหม่เลยทีเดียว พร้อมทั้งตั้งชื่อมันว่านิกเกิลซะด้วย ซึ่งเราพบว่านิกเกิลเนี่ยผสมอยู่ในสิ่งของรอบตัวเราหลากหลายชนิดเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นโลหะเจือหรืออลลอยที่เรารู้จักดีก็คือสแตนเลสสตีลหรือเหล็กกล้าไร้สนิม ที่เป็นส่วนผสมระหว่างเหล็ก โครเมียม นิกเกิล และก็ธาตุอื่นๆอีกหลายชนิดครับ นอกจากนี้ก็ยังมีการใช้นิกเกิลทำแม่เหล็ก และเมื่อผสมกับทองแดงก็จะป้องกันการผุกร่อนได้ดีเยี่ยม จึงนำไปใช้ในการผลิตใบพัดเรือ เครื่องครัว ท่อในระบบอุตสาหกรรมเคมี รวมถึงพวกถ่านชาร์จ เหรียญกระสาบ แล้วก็ใช้เคลือบโลหะกันสนิมอีกด้วย และมาถึงธาตุสุดท้ายที่เราจะพูดกันในวันนี้ก็คือโคบอลต์ครับ โคบอลต์เนี่ยอยู่ใกล้ๆกับนิกเกิลครับ เป็นธาตุที่มีเลขอะตอม ยี่สิบเจ็ด สัญลักษณ์ ซี โอ ซึ่งชื่อของธาตุนี้นะครับ ก็ตั้งชื่อมาจากภูตที่ชอบหลอกหลอนชาวเหมืองอีกตนหนึ่งในตำนานพื้นบ้านเยอรมัน ซึ่งเขาเรียกมันว่าโคบอลต์ ในอดีตเนี่ยนะครับ ชาวเหมืองซึ่งยังไม่รู้จักโคบอลต์เนี่ยมักจะพบมันปะปนอยู่กับแร่อาร์เซนิกหรือสารหนูในธรรมชาติ ถึงแม้จะพยายามสกัดเอาสารบริสุทธิ์ออกมาแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ เพราะระหว่างที่สกัดนั้นน่ะมักจะมีสารหนูที่มีพิษถึงตายออกมาด้วย และด้วยความที่มันสกัดยากสกัดเย็นซะเหลือเกินแถมยังอันตรายแบบนี้เนี่ยนะครับ ชาวเหมืองก็เลยเรียกมันว่าโคบอลต์เพื่อสื่อถึงความดื้อด้านอะไรทำนองนั้นนะครับ จนกระทั่งจอร์จแบรนด์นักเคมีสวีเดนสามารถแยกธาตุนี้ออกมาในรูปของสารบริสุทธิ์ได้สำเร็จในทศวรรษ หนึ่งพัน เจ็ดร้อยสามสิบ เขาก็ยังคงเรียกมันว่าโคบอลต์อยู่เหมือนเดิม แต่พอสะกดไปสะกดมาจากโคบอลต์แบบเยอรมันเนี่ยท้ายที่สุดก็เป็นโคบอลต์แบบอังกฤษ แล้วก็ใช้กันมาอยู่จนทุกวันนี้นั่นเองครับ โคบอลต์เนี่ยนะครับคุณผู้ฟังถูกนำไปใช้ประโยชน์หลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นทำแม่เหล็ก ทำเหล็กทนความร้อน ใช้ทำสารให้สีน้ำเงินในแก้วหรือสีเคลือบเซรามิกนะครับ นอกจากนี้ก็ยังใช้ทำขั้วไฟฟ้าในแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่ใช้กันในโทรศัพท์มือถือ และที่สำคัญครับ โคบอลต์เนี่ยเป็นธาตุที่จำเป็นในการสังเคราะห์วิตามิน บี สิบสอง แล้วก็ยังมีการใช้โคบอลต์หกสิบ ซึ่งเป็นสารกัมมันตรังสีในการรักษาโรคมะเร็งอีกด้วย แต่ทั้งนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะครับ เพราะถ้าได้โคบอลต์มากเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดป่วยจากพิษของโคบอลต์ได้เช่นกันครับ เอาละครับ เป็นว่า Hist Talk ตอนที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าข้อมูลที่เราค้นคว้ามาฝากกันก็คงจะถูกอกถูกใจคุณผู้ฟังกันบ้าง แต่ยังไงผมก็ต้องขออภัยคุณผู้ฟังไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็มีภารกิจเยอะนิดหนึ่งครับ แต่รับปากนะครับว่ายังไงเนี่ยจะพยายามทำตอนใหม่ๆอัปเดตให้ได้ทุกสัปดาห์เหมือนเคย ส่วนที่ผ่านมาห่างหายไปบ้างก็ต้องกราบขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนในตอนหน้าครับ Hist Talk จะพาไปรู้จักกับนักบวชญี่ปุ่น เชื่อว่าหลายคนคงเคยเห็นนักบวชญี่ปุ่นที่เรียกว่าโคมุโซมาบ้าง แล้วก็คงเกิดคำถามขึ้นมาในใจว่าทำไมพระพวกนี้ต้องเอาตะกร้ามาคลุมหัวและเดินเป่าขลุ่ยด้วยล่ะ แถมบางทีนะ เราอาจจะเห็นในหนังใช่ไหมครับว่าพอเผยตัวออกมาก็กลายเป็นซามูไรฝีมือฉกาจไปซะงั้น นักบวชพวกนี้เป็นใครกันแน่ คราวหน้าเราจะพาไปหาคำตอบกันครับ และก่อนจากกันไปครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดรูปกระดิ่งติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ